ครับผมก็สวัสดีครับผม ก็ เตาตัวนี้ก็ จุดเช็คไฟเฉยๆนะครับผม ก็ อีกสักวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจเตาตัวนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับผม ก็ตามคลิปเลยนะครับผม ถ้าสนใจตัวนี้ก็ทักมาเลยครับผม ตัวนี้หม้อ ตั้งแต่หม้อเล็กยันหม้อหกสิบนะครับผม ตัวนี้ ไฟที่แรงอย่างนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับผมว่า จะตั้งหม้อสี่สิบห้าสิบได้ไหมครับผม ก็เตาทุกตัว ที่เป็นเตาตัวทำพิเศษก็จะให้ไฟอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นแบบพิเศษนะครับผม แบบพิเศษก็ จะมีที่ปิดในตัวนะครับผม ที่ปิดในตัวก็ไม่ต้องยกหม้อลงนะครับผมตัวที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ยครับผม ก็คือสามารถปิดได้เลยนะครับผมเมื่อไฟเหลือน้อย ก็เตาตัวนี้ก็ตามคลิปนะครับผม ถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจเตาตัวนี้ก็ ติดต่อด่วนเลยนะครับผม ก็จะให้ไฟตามคลิปนะครับผม อันนี้หม้อเล็กหม้อใหญ่สบายนะครับผม หม้อสี่สิบห้าสิบหกสิบ รับรองเอาอยู่ครับผม อันนี้ถ้าเราตั้งหม้อเล็กก็ ตั้งฐานรางข้างล่างข้างข้างในนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ ราคาก็จะสูงตามแบบนะครับผม ถ้าทำยากก็แพงหน่อยนะครับผมถ้าทำง่ายก็ถูก ถูกๆตามท้องตลาดก็ทำได้ครับผม แต่นี้ก็ ทำยากขึ้นมาหน่อยนะครับผมให้เพื่อความสะดวกสบายนะครับผม ไฟที่ออกมาก็จะสีน้ำเงินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็จุดทั้งวันไม่มีแห้งครับผมเตาตัวใหม่ของผม ตัวนี้จุดยาวๆทั้งวันเลยครับผม โอเคนะครับผม สุดท้ายนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับผมเตาตัวนี้